มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่ง แล้วก็ เวลาไปสมัครงานที่ไหนเขาก็รับ ค่ะ เพราะว่ามี อย่างน้อยก็ดูดีขึ้น แล้วก็ มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นค่ะ โล่งปาก <laughs> แล้วก็กล้ายิ้มค่ะ ยิ้มให้ทุกคนเลย มีแต่คนพูด แซว สวยกว่าแต่ก่อนมาก <laughs> แล้วก็ ดีค่ะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้น ดีขึ้นมากเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าชีวิตหรือว่า ชีวิตคู่อะไรดีหมดค่ะ คือผลพลอยได้ที่สุดก็คือชีวิตคู่ค่ะ ในเมื่อเรามีความมั่นใจที่จะคุย ที่จะมี มนุษยสัมพันธ์กับคนอื่น เราก็ได้ผลพลอยได้ตรงนั้นมาค่ะ
ก็ถือว่าพบรักแท้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะคุณหมอเลย <laughs> จริงๆคุณหมอให้คำแนะนำที่ดี แล้วก็ไม่กลัวเลยค่ะ ไม่รู้สึกว่าเจ็บอะไรมาก แต่ว่าก็ทนได้ แต่คิดว่า มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำ คือคุณหมอไม่ได้ทำให้เกร็งหรือว่าไม่ได้ทำให้กลัวอะไรสักอย่างเลย แนะนำดีมาก อีกอย่างคุณหมอใจดีที่สุดเลยค่ะ <laughs> คุณหมอเป็นกันเองค่ะ ก็เลยชอบที่นี่ แล้วก็ ลูกค้าที่นี่เยอะ แต่ว่าคุณหมอไม่แบบว่ายุ่งมาก สามารถเคลียร์คิวทุกอย่างให้เราแบบดีค่ะ อยากให้ทุกคนมาจัดฟันที่นี่ ถ้าคุณมีปัญหาหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอดู